เสียตังค์อีกแล้ว
ฮะ อันนี้คือผมได้แล้วเหรอ
พี่น้ำบอกได้เวลาเสียตังค์อีกแล้ว
อีกสักรอบไป เฮ้ย
พี่น้ำจะดวงดีเกินไปแล้ว
มันง่ายไปปะวะ
PUBG Mobile X Dragon Ball มาแล้วนะครับกับชุดเซตตัวละครที่หลายคนรอคอย ไม่ว่าจะเป็นซงโกคู เบจิต้า มีทั้งร่างปกติและร่างซูเปอร์ไซย่า และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือตัวร้ายที่ชื่อว่าฟรีเซอร์ และหางของมันสามารถดิ้นได้ด้วยนะครับ โคตรน่ารักเลย นอกจากนั้นยังมีแพ็คเสียงของตัวละครทั้ง 3 อยู่ภายในกล่องนี้ด้วยนะฮะ แต่ถ้าเลือกได้ผมขอ skin ชุดดีกว่านะฮะ ต่อไปเป็น skin ชุดนะครับ ขอเรียกว่าชุดฟรีเซอร์แล้วกัน และสุดท้ายเป็นท่าปล่อยพลังคิสุดเท่แบบนี้เลยนะฮะ ไปใช้ดวงของปีนี้กัน ขอให้โชคดีครับ
อืม
เอาละกูลองก่อนละเอา
อีก27 วันนะพี่น้ำ
เฮ้ย นี่มึงฆ่าไม่กูเลยเหรอ ไม่กูได้ลุ้นเลยเหรอ เท่ว่า อยากได้ เขาอยากได้
เสียตังค์อีกแล้ว
ฮะ อันนี้คือผมได้แล้วเหรอ
พี่น้ำบอกได้เวลาเสียตังค์อีกแล้ว
<laughs> คืออะไรวะ นี่คือผมได้แล้วใช่ไหม คือ10กล่องคือได้เลยเหรอ ใช่ไหม ผมได้แล้วใช่ไหม โอ้ โอ้แล้วผมได้แล้วไงฮะ โอ้ นิ้วกูเป็นอะไรวะเนี่ย
ได้ อะไรอะพี่น้ำ
ทำไมมันดวงดีขนาดนี้ โอ้พระเจ้า10กล่องก็ออกเลยอะครับ
ได้อะไรอะ ไปโชว์หน่อยได้อะไร
ไม่พูดเยอะเจ็บคอติดตั้งเลยละกัน
โอ้ยยะโคตร
นี่เป็นไง <laughs> เป็นไงล่ะฮะ
ยังโก้อะ
เอ็นนายมือทอง
อือ
อีกสักรอบไป เฮ้ย ไอ้เชี่ย
ไปพี่น้ำจะดวงดีเกินไปแล้ว
มันง่ายไปปะวะ
ไม่เหมือนเปิดมัมมี่เลยใช่ไหม
เฮ้ย
ไม่เหมือนตอนเปิดมัมมี่เลย
เฮ้ยวันนี้ผมเป็นลูกรัก GM ว่ะเฮ้ย <laughs> ลูกรัก GM ว่ะเฮ้ย แชร์ไปที่ไหนเนี่ย นี่อะไรอ่ะ โอ้20 กล่อง ก็มาเลยเหรอ นี่เป็นไง มันต้องขิง มันต้องขิง
<laughs>
โอ๊ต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  เอ๊ะทำไมมันมาง่ายแท้วะ กำลังอยากได้เลยนะ ผมกำลังบอก อยากได้โงกุลอ่ะ มันจะเกินปุยมุย พอละมั้ง โอ้โห ได้โงกุลผมพอใจละ20 กล่องเบาๆ อู้ เซตหกนะน่ะ ยิงเป็นเด็กน้อยเลย มึงจกของกูเหรอฮะ ตายซะ เฮ้ยมันไม่จกด้วยว่ะ โอ้แล้วไอ้นี่แม่งพกกระสุนมาเยอะเกิน เหี้ยแล้วกูอย่างห้าวเลย ไอ้สะดือ แม่งเซตหกกระโดดยิงเลยเหรอ นะเลิกได้เลิกอย่าเล่นใช่ไหม ไอ้เชี่ยตกใจ